สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้สาวอีสานพาแซ่บพามาเฮ็ดแซลมอนจ้าปลาแซลมอน จะเฮ็ดไอ้ปลาส้มจ้าท้องท้องปลาแซลมอนสาวอีสานเอา ได้มากิโลนึงจ้าก็เลย เอาส่วนเนื้อเนื้อมันเนื้องามๆน่ะเอาไว้เฮ็ดกินจ้าเอาไว้ยำเอาไว้ตำแล้วก็ท้องมันน่ะจ้า สาวอีสานจะมาเฮ็ดปลาส้มจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้าได้ปลามากิโลนึงจ้าปลาแซลมอน สาวอีสานจะเอาส่วน ส่วนเนื้องามๆมันนั่นเอาไว้เฮ็ดกินจ้าเอาไว้ยำเอาไว้ตำแซลมอนยำแซลมอนจ้า ส่วนท้องมันสาวอีสานจะเฮ็ดปลาส้มจ้า ตัดครึ่งก่อนนะจ้ามันตัวใหญ่ จ้ะ ส่วนท้องมันนี่สาวอีสานจะเฮ็ดเฮ็ดปลาส้มจ้า ท้องแซลมอนเฮ็ดปลาส้มแซ่บเด้อจ้ะ ส่วนเนื้อตรงงามๆมันนี่จะเอาไว้เฮ็ดยำจ้ะ ตรงนี้จะเฮ็ดปลาส้ม แหล่ยาวๆเลยจ้ะ ตรงท้องมันน่ะเฮ็ดปลาส้มแซ่บจ้ะ เฮ็ดชิ้นพองามๆจ้ะบ่เฮ็ดชิ้นใหญ่จ้ะ นี่จ้าส่วนนี้สาวอีสานจะเฮ็ดปลาส้มจ้ะ ตรงท้องมันนี่เนื้อเนื้อติดมันมันจะเฮ็ดปลาส้มแซ่บจ้ะ เฮ็ดเนื้อแดดเดียวก็แซ่บจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดปลาส้มกันเลยเนาะจ้ะเนาะที่สาวอีสานหั่นไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ สาวอีสานก็จะใส่ กระเทียมจ้ากระเทียมตำจ้า ตำพอปุ๊บๆนี่แหละจ้ากะข้าวจ้าสาวอีสานใส่ข้าวสวยเนาะจ้า ใส่ข้าวสวยลงไปจ้า ผงนัวจ้า ผงชูรสลงไปนิดนึงเนาะจ้าเนาะแล้วก็เกลือจ้า คลุกเคล้าเลยจ้ะ ขยำนะจ้ะขยำให้เกลือกับข้าวมันเข้ากันจ้ะ อากาศร้อนๆจั่งซี้ สองมื้อก็ได้กินแล้วจ้าสองมื้อก็เปรี้ยวแล้วจ้าอากาศร้อนคักพี่น้อง กำแบบนี้เนาะจ้าเนาะ กำเนื้อปลาแบบนี้ เกลือจะได้ซึมเข้าเนาะจ้ะ ท้องปลาแซลมอนเฮามาเฮ็ดเฮ็ดแดดเดียวก็แซ่บเฮ็ดปลาส้มก็แซ่บจ้ะ ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ สาวอีสานก็จะเอาใส่กล่องเนาะจ้ะเนาะ เรียงใส่กล่องไว้เลยนะจ้ะ เฮ็ดบ่ยากจ้ะปลาส้ม ใส่เกลือใส่ ข้าวเหนียวกระเทียมนี่ก็เป็นแล้วจ้า อยากให้นัวเราก็ใส่ ชูรสเข้าไปนิดนึงก็นัวแล้วจ้าผู้บ่มักใส่ก็บ่ต้องใส่เนาะจ้ะ ใส่นิดหน่อยเพราะความแซ่บความนัวก็บ่เป็นหยังจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ปิดใส่กล่องเก็บไว้ เสร็จแล้วจ้า เฮ็ดบ่ยากเลยนะจ้าส้มปลาท้องแซลมอนสาวอีสานเฮ็ดกินก็จะประมาณสามมื้อสามมื้อก็ได้กินแล้วจ้าช่วงนี้อากาศมันร้อนสามมื้อก็น่าจะได้กิน ละจ้าขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจสาวอีสานพาแซ่บ ทำคลิปต่อไปได้จ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย